ที พี เอ็ม พาชม Mazda MX-five หนึ่งจุดห้า Convertible เกียร์แมนนวล ด้วยสีใหม่ล่าสุด Zircon Sand ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector พร้อมกับ Daytime Running Lamp ล้อเลขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีดำเมทัลลิก Made in Japan ชื่อรุ่น เก้าเก้าศูนย์ S Edition มาจากน้ำหนักของตัวถังที่มีน้ำหนักเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมเท่านั้น ขึ้นชื่อว่า ที พี เอ็ม ไม่มีคำว่าธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเรา config ออปชั่นพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก หก รายการ ด้วยชุด Alcantara ไม่ว่าจะเป็นที่เท้าแขน ถุงเกียร์ เบรกมือ แผงคอนโซล และแผงประตู เสริมความมั่นใจด้วยคำโช้ค Mazda Speed ที่สุดของขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Skyactiv G ให้กำลังแรงสูงสุด ร้อยสามสิบสอง แรงม้า พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของ Mazda MX-five Roadster เก้าเก้าศูนย์ S Edition เจ้าแห่งความสนุกในการขับขี่ได้แล้ววันนี้ที่ ที พี เอ็ม Motor Import ค่ะ